ยังไงก็คือเหรียญรัชกาลที่หกเขาผลิตจากเนื้อเงินแท้ เนื้อเงินแท้ราคาเงินก็มีการันตีอยู่แล้วเนาะถ้าเหรียญไม่สวยเลยเหรียญเยินๆนะก็จะเป็นราคาชั่งกรัม ช่างเป็นขายเป็นเนื้อเงินนะคะ ชั่งกรัมยังไงเขาก็มีราคานะ เนี่ยเล่นเหรียญนะคะ นักสะสมนะคะ ที่ป้านาถขอแนะนำค่ะ อ๋ออันนี้รัชกาลที่เจ็ด ป้านาถขอแนะนำเลยนะคะเหรียญที่ควรเก็บก็คือเนี่ยค่ะเหรียญผลิตจากเนื้อเงินแท้แล้วก็เหรียญที่ มีหน้าเหรียญมีมีชนิดราคาหน้าเหรียญนะระบุราคาหน้าเหรียญนะคะเหรียญเหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญอะไรเงี้ยค่ะมีราคาหน้าเหรียญนะคะเหรียญจะมี จะมีราคา ยังไงก็หน้าเหรียญเขาการันตีอยู่แล้วไม่ลดจากหน้าเหรียญแน่นอนนะคะเหรียญหมุนเวียนนักสะสมนะคะอันนี้ป้านาถแนะนำแนะนำสำหรับนักสะสมค่ะ สะสมสายเหรียญหมุนเวียนแบบป้านาถเนี่ยค่ะป้านาถเล่นเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนคือเหรียญสตังค์ทอนนะคะเหรียญพศนะคะพศสตังค์ทอนคือเหรียญหมุนเวียนเขา ยังไงก็หน้าเหรียญเขาการันตีอยู่แล้วเขาเขาไม่ลดต่ำกว่าหน้าเหรียญแน่นอน อันนี้เหรียญสวยสวยมาก แทบจะไม่ใช้เลยใช้น้อยอะค่ะลายลวดลายยังอยู่เนี่ยค่ะเหรียญสลึงนะคะรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละ เหรียญสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท อ้าวทำไปทำมามีเยอะนะเนี่ย นึกว่าตัวเอง เนี่ยเก็บเนี่ยค่ะนักสะสมก็คงจะเป็นเหมือนป้านาถหลายๆคนเนาะเก็บไปจนตัวเองไม่รู้ว่าเก็บอะไรบ้างอ๋อนี่ห้าแปดเขาเขาใส่แพ็คใส่เมาส์ไว้โอเค เข้าใจได้อยู่อ๋อห้าแปด เขาจะแยกห้าแปดเพราะปีแรกค่ะปีปีผลิตปีแรกก็จะมีราคา มีปีห้าแปดแล้วก็มี หกสองจุด หกสองที่มีจุดนะคะสังเกตดูค่ะ จะเป็นเหรียญที่มีราคา ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะราคารับซื้อรัชกาลที่หกค่ะเหรียญหนึ่งบาทนะคะเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทค่ะหนึ่งบาทรัชกาลที่หกราคาเริ่มต้นสี่ร้อยบาท ห้าสิบสตางค์นะคะสองสลึงค่ะเขาจะเรียกว่าเหรียญสองสลึงสองสลึงรัชกาลที่หกค่ะรับซื้อเหรียญละ สองร้อยบาทค่ะสองสลึงนะคะและหนึ่งสลึงค่ะหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อที่หนึ่งสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อที่ แปดสิบบาทค่ะหนึ่งบาทสี่ร้อยสองสลึง สองร้อย หนึ่งสลึง แปดสิบบาท ค่ะชัดเจนนะคะป้านาถเริ่มต้นค่ะราคาเริ่มต้นประมาณนี้ป้านาถรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถบอกชัดเจนนะคะสนใจขายก็ทักมาได้เลย